สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหงานะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว มาจากอนาคตนี่หมายความว่าไง เอลิสสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน พวกอาร์มิเทอร์เองก็ตกใจไม่มากก็น้อย อ่ะ เอลิสเด็กคนนี้เป็นพวกเธอหรอกหรอ มาไม่รู้ ฉันไม่รู้จักคนแบบนั้นสักหน่อย เอลิสเหงื่อตกกระพริบตาปิบๆทำเอาสาวน้อยที่ชื่อไอริสทำตาขวางขึ้นทันที ไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ก็ฉันมาจากอนาคต ไกลกว่ายุคที่เธอจากมาอีกนี่นา ไกลกว่ายุคที่ฉันจากมา เอลิสยิ่งสับสนหนักเข้าไปอีก ตรงกันข้าม ทางนี้เริ่มจะมองภาพรวมออกแล้ว คุณไอริสนะครับ มีเรื่องอยากถามสักหน่อยได้ไหมครับ อะไรคะ เมื่อครู่คุณพูดไว้ใช่ไหมครับ ว่าพอคุณเอลิสเข้ามาแทรกแซงกับยุคนี้ เลยทำให้เกิด time paradox ขึ้น ค่ะ ใช่ค่ะ ก็แสดงว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะคุณเอลิสเดินทางมายังยุคนี้ถูกต้องไหมครับ เอ๊ะ พูดอะไรของนายเนี่ย เอลิสหันมามองทางนี้ด้วยตาโต แต่ว่าไอริสก็พยักหน้า ถูกต้องมาไม่ใช่สิ เอลิสคงจะบอกพวกคุณแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะ ว่าวันนี้จะเกิดเรื่องขึ้นกับคุณยะ ไม่ใช่สิ เกิดเรื่องอันตรายขึ้นกับอิลิน่า ซึ่งทำให้โลกอนาคตพังทลาย ไม่ผิดแน่ พออาร์มิเทอร์พยักหน้าตอบกลับไป ไอริสก็ไหวไหลอย่างละอา ทั้งที่ยังลอยอยู่บนอากาศเกิดเรื่องขึ้นจริงๆค่ะ แต่ว่าไม่รู้รายละเอียดนะคะ ที่แน่ชัดมีแค่เรื่องเดียวคือ มา ไม่ใช่สิ เอลิสเหตุร้ายนั่นเกิดขึ้น เพราะว่าเธอมาที่ยุคนี้นี่แหละ ฮะ พูดอะไรนะมันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง อาร์มิเทอร์ไม่สนใจเอลิสที่สับสน แล้วถามไอริสว่า ถ้าอย่างนั้นขอแค่คุณหนูเอลิสกลับไปยังยุคเดิมของตน ก็จะไม่เกิดเรื่องขึ้น เป็นไปได้สูงค่ะ อย่างน้อย time paradox ที่เกิดขึ้นในยุคของฉันก็จะหายไปค่ะ ถ้าอย่างนั้นก่อนจะได้พูดต่อเอลิสก็ตวาดใส่ไอริสว่าให้กลับไปยุคเดิมเนี่ยนะ อย่าพูดบ้าๆนะ จะไปทำแบบนั้นได้ยังไง เธออาจจะเป็นศัตรูก็ได้แท้ๆ ใช่ ที่เอริสพูดมาก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกัน ถึงอย่างไรการโต้เถียงกันนี้ก็คงเป็นเส้นขนานต่อไปเรื่อยๆ ถ้าอย่างนั้น เฮ้อ ไม่นึกเลยว่าสมัยเด็ก คนคนนั้นจะไม่ฟังใครแบบนี้ งั้นก็ช่วยไม่ได้นะคะ คงต้องใช้กำลังให้กลับไปยังยุคเดิม ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูสิ มาแบบนี้ก็ไม่แปลกแล้ว ต่างฝ่ายต่างก็ตั้งใจจะต่อสู้ และแทบจะเปิดศึกกันอยู่รอมร่อ แต่อีดิน่าก็พูดขัดทั้งสองไว้ว่าระรอก่อนขืนมาอาละวาดกันด้วยเรื่องแบบนี้ ระหว่างนั้นเองที่มีเสียงเหมือนแผ่นดินไหวดังขึ้น แล้ววินาทีต่อมาใต้เท้าก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง พะแผ่นดินไหว สะสังหรณ์ไม่ดียังไงไม่รู้นะ สุดท้ายแล้วลางสังหรณ์ของซิลฟี่ก็ถูกเผง พอการสั่นสะเทือนสงบลงพื้นหินใต้เท้าของพวกอาร์มิเทอร์ก็เริ่มร้าว แผ่นดินแยกออก ประชาชนพากันหนี อาร์มิเทอร์ใช้เวทมนต์ช่วยคนที่หนีไม่ทัน แล้วตกลงไปในรอยแยกขึ้นมา ระหว่างนั้นแสงสีทองก็เปล่งขึ้นจากด้านในรอยแยก แล้วพุ่งขึ้นไปสู่ฟ้าเหมือนเป็นเสา แล้วใครบางคนก็ปรากฏตัวออกมาเออดิฉันชื่ออูริเอลค่ะ มาเพื่อป้องกันการล่มสลายของโลกต้นแบบค่ะ ผู้หญิงอายุน้อยที่พูดแบบนั้น มีรูปลักษณ์คล้ายกับไอริสที่เหมือนเอลิสซึ่งคล้ายกับอีลิน่า เออ คุณอูริเอลสินะครับ ขออภัยด้วย แต่ช่วยพูดอีกทีได้ไหมครับ ค่ะ เออ ดิฉันชื่ออูริเอลค่ะ มาเพื่อป้องกันการล่มสลายของโลกต้นแบบค่ะ เธอพูดย้ำอีกครั้งด้วยท่าทีสงบนิ่ง หน้าตาให้ความรู้สึกเหมือนอีลิน่า เอลิสและไอริสตอนโต คุณมาจากยุคที่ไกลกว่ายุคของคุณไอริสเดียวหรอครับเปล่าค่ะ โลกของท่านไอริสคือโลกต้นแบบหมายเลขหนึ่งเแปดเจ็ดห้าแปดสอง ส่วนโลกที่ดิฉันอยู่คือโลกหมายเลข เก้าแปดห้าสี่ห้า ค่ะ เออสรุปคือคุณมาจากโลกคู่ขนานใช่แล้วค่ะชักจะสุดยอดขึ้นไปทุกทีแล้วนะตามไม่ทันแล้วนะเนี่ยอาร์มิเทอร์เองก็เห็นด้วยกับจินนี่และซิลฟี่นะแต่ต้องมีคนถามต่อดังนั้นถึงจะเริ่มมึนอาร์มิเทอร์ก็ยังเอ่ยปากถามออกไปแล้วนี่เป้าหมายของคุณคือค่ะดิฉันมาเพื่อหยุดการต่อสู้ระหว่างคุณเอลิสกับคุณไอริสค่ะหากทั้งสองต่อสู้กันโลกหมายเลข แปดสี่แปดห้า แปดแปดหนึ่ง เจ็ดสี่สองสอง จนถึงโลกหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดห้า สี่แปดเจ็ดห้า แปดสี่สี่ห้า จะหายไปค่ะแล้วถ้ายังต่อสู้กันจะทำให้โลกอื่นค่อยๆหายไปตามลำดับสุดท้ายแล้วโลกทั้งหมดรวมถึงโลกหมายเลขสี่แปดเจ็ดก็จะหายไปด้วยค่ะชักจะปวดหัวบอกไม่ถูกแต่ก็เลิกคิดไม่ได้สรุปคือแบบนี้ใช่ไหมครับขอแค่คุณเอลิสกับคุณไอริสไม่ต่อสู้กันแล้วพากันกับยุคของตัวเองก็จะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วก็โลกต้นแบบใช่ไหมครับที่คุณพูดถึงมันก็จะไม่หายไปใช่แล้วล่ะค่ะว่าตามตรงรู้สึกเหมือนเกิดเรื่องไปแล้วเลยเอาเถอะอย่าไปสนใจเลยปัญหาตอนนี้ก็คือเอ๊ะอะไรของเธอจู่ๆก็โผล่มาน่าสงสัยค่ะเชื่อไม่ได้หรอกแบบนี้นี่แหละพอเป็นแบบนั้นลำบากใจจังค่ะเหมือนที่ท่านปรึกษาโลกบอกไว้เลยว่าทั้งสองท่านจะไม่เชื่อดิฉันจะหยุดการต่อสู้ไม่ได้ดังนั้นก็น่าจะต้องใช้กำลังที่จริงดิฉันก็อยากจบแบบสันติวิธีนะคะแต่ก็ช่วยไม่ได้นะพริบตานั้นอูริเอลก็แผ่จิตสังหารออกมาทั่วร่างมีดาบคมนับไม่ถ้วนโผล่ขึ้นมาจากด้านหลังของเธออาจจะต้องเจ็บตัวสักหน่อยอดทนไว้นะคะพูดไม่ทันขาดคำหาใบมีดก็พุ่งเข้าใส่เอลิสและไอริสแล้วเฮ้อกำลังต้องการเลยเรื่องที่ฉันต้องทำก็ยังไม่เปลี่ยนค่ะจากนั้นสามฝ่ายก็เข้าต่อสู้กันอูริเอลผู้มีใบหน้าเหมือนไอริสซึ่งคล้ายกับเอลิสที่เหมือนอีลิน่าการต่อสู้ดุเดือดของทั้งสามส่งผลกระทบไปทั่วทั้งเมืองโบราณคิงเกฟเกรงว่านี่คงจะเป็นเหตุร้ายที่คุณเอริสพูดถึงนะครับอาร์มิเทอร์พึมพำพลางใช้เวทมนต์ค้นหาไปทั่วเมืองแล้วก็กางเวทป้องกันให้กับสิ่งมีชีวิตที่มีปฏิกิริยาตอบกลับทั้งหมดเท่านี้ก็ไม่ต้องมีใครเสียชีวิตแล้วอีกด้านหนึ่งสิ่งก่อสร้างก็ค่อยๆพังทลายลงมาทุกวินาทีพวกอาร์มิเทอร์ยืนดูความวุ่นวายอยู่กลางถนนใหญ่แต่อาคารต่างๆก็ค่อยหายไปจากรอบข้างก็เลยมองเห็นชัดผลสุดท้ายถนนก็โล่งเตียนไม่มีอะไรอยู่บนพื้นดินเลยอ่ะอาร์ตคุงถ้าถ้าไม่รีบห้ามเมืองมันจะอ่านั่นสินะครับจินนี่เร่งแต่อาร์มิเทอร์ยังแค่กอดอกทำหน้าเครียดถ้าคิดจะห้ามก็ทำได้ภายในสองวินาทีแต่ว่าก็ไม่ทำสักทีทำไมนะหรือพออาร์มิเทอร์รู้สึกพอใจที่ได้เห็นเมืองพังทลายไปเรื่อยๆจริงอยู่ว่ากว่าจะสร้างคิงเก็บขึ้นมาได้นั้นลำบากมากดังนั้นเมืองนี้ก็เลยเต็มไปด้วยความทรงจำแต่ว่าที่ยิ่งไปกว่านั้นคิงเก็บแห่งนี้ก็มีแผลใจอยู่เต็มไปหมดและทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เพราะลิเดียเป็นเหตุยกตัวอย่างเช่นนั่นไงเอ๊ะโรงละครตลกของราชาปีศาจเวทีที่สร้างไว้กลางถนนใหญ่ที่เพิ่งจะพังลงไปเมื่อกี้ที่นั่นมีเรื่องเล่าว่าเป็นสถานที่ที่ราชาปีศาจสร้างขึ้นเพื่อทำการแสดงตลกสร้างความสนุกให้กับประชาชนแต่มันไม่ใช่เลยอาร์มิเทอร์ไม่ได้อยากมาทำการแสดงอะไรสักนิดแค่ต้องแสดงเพราะมันเป็นเกมลงทัณฑ์ต่างหากสมัยนั้นยายบ้าลิเดียแวะมาเที่ยวที่เมืองนี้บ่อยๆแล้วก็คอยมาหาเรื่องอาร์มิเทอร์สมัยนั้นยังไม่คุ้นเคยกับยายนั่นก็เลยแพ้อยู่บ่อยๆผลก็คือเวทีแห่งนี้แหละเอ้าข้าชนะเกมลงทัณฑ์เอาเป็นให้เจ้าแสดงตลกแล้วกันพูดบ้าอะไรราชาที่ไหนจะทำแบบนั้น เอ๊ะทำไม่ได้หรอกหรอเป็นราชาแท้ๆแต่แค่การแสดงสักอย่างก็ทำไม่ได้โทษทีข้าผิดเองแหละเห็นทุกทีเจ้าทำท่าแบบไม่ว่าอะไรก็ทำได้หมดแต่ไม่รู้เลยว่าจะไม่มีมุกตลกเลยสักอย่างใครบอกว่าทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่วาวาทอสคนนี้ทำไม่ได้อามิเทอร์ติดคำท้าเข้าเต็มๆก็เลยสร้างเวทีขึ้นบนจุดที่สะดุดตาที่สุดในเมืองแล้วก็จะแสดงตลกแต่คนที่หัวเราะมีแค่ลิเดียประชาชนที่เห็นพระราชาลงมาแสดงอย่างเอาเป็นเอาตายได้แต่พากันแหยงปวดใจมากเลยแต่ตอนนี้หนึ่งแผลในใจนั้นก็กำลังหายไปแบบไม่เหลือร่องรอยว่าตามตรงแล้วรู้สึกดีชะมัดเอ๊ะสะพานที่ราชาปีศาจวิ่งเปลือยกายตามตำนานวิเศษจริงๆคิดอยู่เสมอเลยว่าของแบบนั้นหักครึ่งไปซะได้ก็ดีเอ๊ะร้านชื่อดังที่ท่านราชาปีศาจกินแล้วหนีตามตำนานเท่านี้ก็ปิดร้านไม่ได้สักทีจะว่าไปผ่านมาหลายพันปีแล้วก็ยังไม่พังกันไปอีกแฮะตกใจนะเนี่ยเอ๊ะหลุมใหญ่ที่ท่านราชาปีศาจบอกว่าถ้ามีหลุมอยู่ก็อยากมุดลงไปตามตำนานกบมันให้มิดไปเลยเฮ้อรู้สึกดีเป็นบ้าเอ๊ะรูปปั้นที่สร้างขึ้นรำลึกถึงการระเบิดครั้งใหญ่ของท่านราชาปีศาจเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปแล้วสินะว่าแต่รูปปั้นที่ระลึกการระเบิดครั้งใหญ่ของอาร์มิเทอร์นี่มันอะไรกันของแบบนั้นจะไปรำลึกถึงมันทำไมเอ๊ะคฤหาสน์ฉลองการตีลังกาของท่านราชาปีศาจไม่เห็นต้องมีเลยเอ๊ะรูปปั้นท่านราชาปีศาจที่โดนผู้กล้าเตะเขาร้องไห้มีแค่ส่วนหัวของลิเดียที่แหลกเป็นผุยผงสมน้ำหน้าอยากบอกให้สามคนนั้นลงมือหนักขึ้นอีกเอ๊ะปราสาทราชาปีศาจมีแต่ปราสาทราชาปีศาจที่โดนเล่นงานต่อเนื่องเลยเอ๊ะหอคอยส่วนหนึ่งกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วฮะทำอะไรของพวกแกหาปราสาทของข้าแคนเซิลเมเลเนียนหายไปไม่เหลือแม้แต่เงาเลยไม่ใช่หรอทำอะไรลงไปรู้ใช่ไหมว่ากว่าข้าจะสร้างมันขึ้นมาได้ต้องทุ่มเทแรงใจและลำบากแค่ไหนโดนยายบ้าลิเดียผ่าแยกบ้างล่ะโดนยายบ้าซิลฟี่ระเบิดบ้างล่ะแล้วทุกครั้งก็คอยซ่อมแซมสร้างขึ้นใหม่จนในที่สุดปราสาทแสนรักของข้าก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเชียวบังอาจนักมาทำให้มันต้องกลายเป็นซากปรักหักพังไปซะได้อภัยให้ไม่ได้จะจับยายบ้าสามคนนั่นมัดรวมกันแล้วตีก้นให้ดูความรู้สึกรุนแรงขับเคลื่อนให้อาร์มิเทอร์ก้าวเท้าเดินแต่พอก้าวออกไปก้าวหนึ่งเท่านั้นแหละทำบ้าอะไรกันยายพวกบ้าเอ๋ยเสียงดังลั่นจนแก้วหูแทบแตกก็ดังไปทั่วเมืองโบราณคิงเกฟพริบตานั้นทั้งเอริสไอริสและอูเดลต่างก็พากันสะดุ้งเฮือกแล้วหยุดการเคลื่อนไหวอิลีน่าวิ่งเต็มฝีเท้าเข้าไปหาพวกเธอเอริสวางดาบลงซะไอริสสลายเวทมนต์อูเดลเธอก็ลงมานี่เลยอิลีน่ากดหน้าแดงทำให้ไม่มีใครขัดได้ทุกคนทำตามอย่างเชื่อฟังจากนั้นทั้งสามคนมานั่งตรงนี้เลยค่ะค่ะไม่ถึงกับจะห้ามทะเลาะกันหรอกนะแต่ว่ามันต้องมีขอบเขตกันบ้างอ่ะเออก็ยายพวกนี้ห้ามเถียงค่ะขอโทษค่ะแล้วนี่อูเรลเธอปล่อยใบมีดพุ่งไปพุ่งมามันอันตรายนะเกิดทุกคนบาดเจ็บขึ้นมาจะทำยังไงอ่ะเออแค่นั้นในโลกของดิฉันมันไม่ถือว่าอันตรายที่นั่นก็ส่วนที่นั่นที่นี่ก็ส่วนที่นี่เอ๊ะค่ะให้ตายสิห้ามก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นนะเสียงดังของคุณก็สร้างความเดือดร้อนเหมือนกันเลยค่ะหา เอ๊ะค่ะขอโทษค่ะห้ามขัดคอฉันนะทั้งหญิงสาวสาวน้อยและเด็กหญิงทั้งสามต่างก็โดนตำหนิกันทั่วหน้าจะตีก้นร้อยทีเป็นการลงโทษก่อนอื่นก็เอลิสเริ่มจากเธอเลยเอ๊ะมะไม่เอานะแบบนั้นห้ามเถียงนะเด็กคนนี้นี่ท่าทางตอนโกรธแล้วจับตีก้นนั่นอย่างกับคุณแม่ผู้น่าเกรงขามไม่มีผิดเลยและก็ขอจบตอนที่เจ็ดสิบสามเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ